พี่น้องประชาชนครับ ผมขอพูดถึงรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยสสชาดาไทยเศรษฐ์นะ วันนี้สสชาดาไทยเศรษฐ์ประกาศเลยว่าหกเดือนจะปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับ ผมก็เรียกร้องไปยังสสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับว่า ก่อนที่จะไปปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับนะบุคคลต่างๆทั่วประเทศตามที่ได้มีการพูดกับสื่อมวลชน ผมก็ขอนะครับบอกสสชาดาว่า กวาดบ้านของท่านก่อนไหม ผู้สนับสนุนของพรรคภูมิใจไทย นะครับนายดีม เป็นเจ้าพ่อในการค้าของเถื่อนผิดกฎหมายในจังหวัดนนทบุรีและอ้างตัวเองว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนะครับนะ ผมจำไม่ได้อยู่ในภาคสี่นะ แล้วก็ นะครับมักจะอ้างตัวเองกับเครือข่ายของพวกค้าของเถื่อนทั้งหมดว่าสามารถเคลียร์เจ้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะหรือตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับหรือกรมศุลกากรนะครับกรมสรรพากรสามารถเคลียร์ได้หมดนะ บุคคลเนี้ยนะครับก็อยากให้สสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับช่วยมาปราบปรามหน่อยเพราะเป็นคนที่ของพรรคภูมิใจไทยเองนะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของของเถื่อนนะนอกจากนี้ยังมีบริษัทรถคาโก้นะครับบริษัทนี้นะครับนะมีบริษัทที่ทำของเถื่อนเช่นเดียวกัน ก็อยากจะฝากสสชาดาว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันกับนะครับนะ กับนายดีมนะครับที่เกี่ยวพันกันขบวนการเหล่านี้นะก็อยากฝากสสชาดาว่าก่อนที่จะปราบปรามผู้มีอิทธิพลต่างๆ ไปปราบ ขบวนการเงินกู้นะครับที่อ้างว่าเป็นสังกัดของสสชาดาด้วยนะครับนะ ให้สสชาดาช่วยปราบปรามหน่อยนะครับนะหมู่บ้านสองร้อยปีรัตนโกสินทร์อย่างเงี้ยนะครับเขาอ้างว่านะครับมีสสนะครับในจังหวัดอุทัยธานีดูแลนะอันนี้จริงหรือไม่จริงผมไม่ทราบแต่เขาอ้างมาอย่างนี้นะครับก็ฝากถึงนะสสชาดาด้วยว่าก่อนจะไปปราบคนอื่นปราบเครือปราบเครือข่ายของตัวเองไหมเอาคนของพรรคตัวเองก่อนไหมนะเนี่ยที่อ้างตัวว่าเป็นที่ปรึกษาของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะที่ค้าของเถื่อนเนี่ยนะครับไม่มีใครกล้าแตะฝากสสชาดาด้วยนะเรื่องเงินกู้เหมือนกันก็อ้างว่าเป็นเครือข่ายของท่านนะท่านก็ต้องมาปราบปรามนะให้ดูก่อนที่จะไปปราบปรามนะครับนะคนอื่นนะ